เนี่ยนี่เหรอ regeneration เหรอ เฮ้ย โอ้โห หน้าหน้าตาหล่อเหลาอะเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย หล่อเหลือเกินอะโอ้ที่จริงอันเก่าหล่อกว่าเยอะ โอ้ แต่นี่เราอยู่ที่ไหนอะ เฮ้ย ลักษณะมันเหมือนโรงพยาบาลแต่ โรงพยาบาลบ้านใครเนี่ยมีใยพวกนี้ด้วย แถมมีมืออยู่ตรงนั้นอีกต่างหาก หรือว่า เฮ้ย ไม่เอาหน้า นี่มีขวัญอ่อนอยู่ อ่า เฮ้ย flashlight นี่ได้ไฟฉายมา นี่ ในกล่องนี้มีอะไรไหม ขอหน่อย ไม่มีค่ะ อืม ไหน อ่า อันนี้มีบันไดไว้ห้าอัน ผมไม่รู้ว่าทำอะไรนะ อ่ะ ก็เอ้ย คอมนี่นะ ขออ่านหน่อยดิ อืม ไหนกิ๊ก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 อ่า ประวัติโรงพยาบาล อืม ขออ่านหน่อยนิดนึงนะ โรงพยาบาลนี้ เป็นโรงพยาบาลที่เจ๋งที่สุดในเขตตำบล แต่จู่ๆทุกคนก็เริ่มไม่มา แล้วก็โรงพยาบาลนี้กลายเป็นโรงพยาบาลร้าง เนื่องจากมีข่าวลือว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ในนี้ จริงดิ อ่ะ งั้นเราคือด็อกเตอร์เลยจะต้องจัดการสัตว์ประหลาด <laughs> แต่เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ถ้าโรงพยาบาลนี้ร้าง แล้วเรามานี่ได้ไงอะ จำได้ว่าตอนนั้นเราเดินอยู่อยู่ตรงกลางฝนนี่ไม่ใช่เหรอ เออโห เฮ้ย อะไรอยู่บนนั้นอะเดี๋ยว อันนี้มือใครเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว เฮ้ย ใครอยู่ข้างบนอะเฮ้ย ดีนะได้บันไดมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย โอ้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  เฮ้ยแก แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ฉันก็แค่อยากจะมาเตือนแกโอ้โอ้โอ้ ทำไม ทำไมนายถึง ทำไมนายถึงพูดแบบเนี้ยฮะทำไม นายถึง นายเป็นไรเนี่ย ฮะ กูกูกู อะไร จะพูดอะไรพูดมา จะ อ่อน กำลังจะตายเออ อ่า เออแล้วจะมาบอกอะไรฉัน เออ เออโอ้โห เฮ้ยเออเฮ้ย อะไรเนี่ย มาปุ๊บก็ตายเลย อะไรอะ เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดตอนเราอยู่ที่ร้านเฟรดดี้เฟสแบร์ตอนนั้น จู่ๆเจ้านายเขาก็มาที่ร้านเราแล้วก็ตายเนี่ยหรือว่า สายที่เขามาที่ร้านแล้วเขาตายก็เพื่อมาบอกเราเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอาไปดีกว่าปิดไว้เพื่อมารยาท เฮ้ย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  เฮ้ยมีอะไรอยู่ในคอมพิวเตอร์ไหมคลิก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 ไม่มีฮะไปดีกว่า มือใครน่ะ มองจากตรงนี้ยังเห็นเลือดเลยเฮ้ยกลัว ปิดประตูดีกว่า เสียงอะไรอะ เฮ้ย ทำไมข้างในนั้นมันมืดจังอะมองอะไรไม่เห็นเลยอะ เฮ้ยอะไรอยู่ข้างในอะ อืมอันนี้อะไรอะ ดูเหมือนต้องใส่ บัตรมั้ง ไม่ค่อยน่าจะเฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงดู น่ากลัว เฮ้ย ตรงนู้นสว่าง ตรงนี้มืด สว่างเหมือนกันนั่นแหละไฟกระพริบแฮะ ใครมาเปิดไฟกระพริบเนี่ยเออดีนะมีไฟฉาย เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดประตูไว้ก่อนเฮ้ยโอ้โหน้ำไหล เฮ้ย เฮ้ยกลัว เฮ้ย ไหนดูสิ มีใครแอบปลดทุกข์อะไรไว้ในนี้ไหมขอนิดนึงนะขอปลดทุกข์หน่อยเออเออเออไม่ออกอะไปอะ เออ หวังว่าจะไม่มีคนอยู่แถวนี้นะ กลัว เออเสียงเสียงมันเริ่มใกล้ขึ้นอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสียงมันใกล้เกินไปอ่ะ อันนี้ดูเหมือนประตูลิฟต์ฮะ ประตูอะไรเนี่ย อยู่ในนี้มี เทียนด้วยโอ้โหงั้นปิดไฟฉายไว้ก่อนจะได้กันแบต บอกต้องแบบว่า อืมเก็บแบตไว้เฮ้ยเก็บถ่านไว้ดิเออ เฮ้ย เออเออเออ เนี่ยนี่คุณทำอะไรเขาเนี่ย ฉันไม่ได้ทำอะไรเขา เนี่ยเห็นอยู่เลยเป็นศพไปแล้วเนี่ย แกเป็นใครเนี่ยฮะ ฉัน มีชื่อว่า Whisper Man แก แกต้องการอะไรเนี่ยแกอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว แกแกต้องแกจะทำอะไรฉันบอกมาจะทำเหมือนเขาใช่ไหม บ้านแกสิฉันมากับเขาเหรอ ใช่ แล้วแล้วเขาตายได้ไงอะทำไมคุณไม่ปกป้องเขาอะ ที่จริงฉันปกป้องแล้วนะ แต่เขาออกไปตายเอง ฉันได้แต่เก็บศพเขามาดู โอ้โห เสียใจด้วยนะอืมเหลือแต่กระดูก โอ้โห เฮ้ย อะไรครับ ฉันมีของจะให้นาย อะไรวะ อะไรอะครับ ก็เป็นสิ่งของของเขา ของของศพเนี่ยนะ ใช่ แล้วมันคืออะไรครับ อืมมันคือดาบ lightsaber ดาบ lightsaber เฮ้ย เขามีดาบ lightsaber ได้ไงอะฮะ เขาคือลูคสกายวอล์กเกอร์ ลูคสกายวอล์กเกอร์มาตายในโรงพยาบาล เออ คิดได้นะ เออ ไม่มีใครสามารถสู้มันได้ ยกเว้นแต่ผู้ที่ถูกเลือกตัวจริง หมายความว่าไงครับ คุณเวฟเวอร์แมน ก็หมายถึง คนที่ถูกเลือกเท่านั้นถึงจะอยู่รอดไปได้ อ้าว แล้วเขาไม่ใช่ผู้ถูกเลือกหรอในหนัง Star Wars เขาคือผู้ถูกเลือกไม่ใช่หรอ ก็ทำมันหนัง Star Wars นี่ใน Minecraft เออจริงด้วย เอิมแล้วคุณจะให้ผมทำไมอะที่จริงคุณเก็บไว้กับตัวคุณเพื่อปกป้องตัวเองน่าจะดีกว่านะ อ่า ไม่ได้หรอก ฉันไม่ใช่ผู้ถูกเลือกตัวจริง ก่อนลูกเขาตาย เขาสั่งเสียไว้ว่า ให้กับคนที่เหมาะสม แล้วแล้วคุณรู้ได้ไงอะว่าผมเหมาะสมแล้วอะ ก็ ไม่มีใครมาที่นี่เลย ในรอบสามสิบปี ตั้งเนี่ย พวกเราอยู่กันมาสี่สิบกว่าปีแล้ว ไม่มีใครมาเลย ลูกเขาเลยบอกว่า ให้คนต่อไปที่มาได้มัน โอ้โห อืม โอเค ผมเข้าใจครับ อ่ะ เอามาครับ อืม ได้เลย ป้องกันตัวเองดีๆนะครับ จ้ะ ได้เลยครับ โอ้นี่มันสุดยอดเลยอะเฮ้ย เฮ้ย ระวังหน่อย ของคนตายนะเฮ้ย เออ ขอโทษครับ ขอโทษครับ ไหนดูหน่อยสิ ชิป ว้าว โอ้โห ดาบ ดาบสีฟ้าสวยจังเลย โอ้โห เฮ้ย ระวังหน่อยสิ ครับครับครับ เฮ้ย ระวัง เดี๋ยวผนังหล่น เออ ขอโทษครับจึ๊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 บเฮ้ย อย่าเล่น อย่าเอาคืนเลย โอเคครับ โอเคครับ เก็บก่อน โอ้โห ไปดีกว่า เฮ้ย โอเค ในเมื่อเราได้ของดีแล้วเราก็ลุยกันต่อเลย ทางนี้ประตูลิฟต์ไม่รู้ทำไมมันถึงไม่เปิด อ่า มีข้างชั้นล่างด้วย แต่ดูท่าจะปิดแฮะ โถ เนี่ยได้แต่มองอะโหมันมืดเกินไปกลัว ไม่มีไฟเลยตรงนู้น แต่ตรงนี้พอมีอยู่นิดนึง โอเค อืม เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ประตู มีกล่องด้วย ต้องเป็นของดีแน่ๆ ชึบ ชึบ เออ แตะ จึ๊บ แตะ อึบ จึ๊บ แตะ ต่อย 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 มาไฟกันไหมประตู ไฟกันไหม ไฟกันไหม โถ คนไอเวปเปอร์แมนเขาคงคิดว่าเราเป็นบ้าไปแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ย ไฟกันไหม ไฟกันไหม เออ บ้าจริงแฮะเรา เออ ในนี้มีอะไรไหมนะ จึ๊บ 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 โห ของลังเก็บของทั้งนั้น แต่ไม่มีของอะไรเลย ไปดีกว่า ฮะ กล่องนู่น เฮ้ย ไม่แน่อาจจะมี มีอะไรก็ใช่ก็ได้ที่สามารถเปิดตัวนี่ อาจจะมี โอ้โห นี่มันเลเซอร์จากอนาคตนี่นะ ที่นี่มีมันได้ไงเนี่ย ฮะ โอ้ย ทำไงดีเนี่ย อุ้ย เกือบแล้ว เกือบโดนตัดกลายเป็นสองท่อนไปแล้ว เดี๋ยวถึงเราถูกตัดไปสองท่อน เราก็สามารถ regeneration ได้นี่หว่า เออ แต่ว่าถ้าเกิดในสถานการณ์นี้เราไม่น่าจะรอด โห ทำไงดีเนี่ย ทำไงดี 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 เออ เอิ่ม เอิ่ม ทำไมผมถึงโง่อย่างนี้เนี่ย คือ ว้าว เย้ มันได้ผล เย้ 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 ไม่ต้องใช้ดาบ lightsaber ด้วย ถ้าเกิดมีอะไรเข้ามานะเราก็จะชิง เก็บก่อนดีกว่าเปลืองพลังงาน อึ๊บ ชื่อไม่มีเลเซอร์ล่องหนนะ ชึบ ไหนดูดิกล่องนี้มีอะไร Universal Block Remover อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ ชึบ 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 อันนี้ปิดค้างไว้แล้วแหละดีแล้ว ชึบ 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 เดี๋ยว ไม่น่ามาจะช่วยเปิดประตูนี่ได้ ย่า yes ได้ด้วย อะไรอะ จดหมายเหรอ อืม เหมือนตัวหนังสือเลยสักอย่าง เออ ว่าแต่ว่าเราน่าจะปิดไว้แล้วก็ทิ้งไปเลยดีกว่า เออ แต่ว่านี่มันอ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ค่อยออกเลย ไปให้คุณเวสเปอร์แมนอ่านดีกว่า คุณเวสเปอร์แมนครับ